สวัสดีค่ะ แนวทางเลขฮานอยวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูผลของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานพิเศษ ศูนย์หกเจ็ดเจ็ดสี่ ได้เจ็ดสี่นะคะ ส่วน ศูนย์เจ็ด ก็เป็น ศูนย์หกเจ็ด นะคะ เราไม่มีหก ปกติ สามเจ็ดสอง เจ็ดสอง ได้เจ็ดสอง สองครั้งนะคะ ก็กลับนะคะ ท่านผู้ชมต้องกลับเองนะคะ สามเจ็ดสอง เจ็ดสอง วี ไอ พี เจ็ดสี่ห้าแปดศูนย์ ได้สี่ห้านะคะ สี่เจ็ดนี่ สี่เจ็ดนี่พิเศษ เจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่ห้านี่ วี ไอ พี นะคะ มาในวินเลยนะคะ เจ็ดสี่ห้า แล้วก็แปดศูนย์ อีกตัวหนึ่ง เราได้ทั้งหมดเมื่อวานห้าครั้งนะคะ วันนี้ก็เลขเยอะอีกแล้ว เจ็ดตัว ศูนย์หนึ่งสองสามหกแปดเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองสาม สองหก สองแปด สองเก้า สามหก สามแปด สามเก้า หกแปด หกเก้า แปดเก้า เลขเยอะ แล้วดิฉันยังมาเขียนห่างอีกก็ยิ่งดูเยอะไปใหญ่เลยนะคะ ตกเฟรมหรือเปล่าเนี่ย ตกเฟรมก็วินเอาเองนะคะ พิเศษ หนึ่งสองสาม หก ปกติ วี ไอ พี ศูนย์หนึ่งแปดเก้า ฟันหนึ่ง เด่น หนึ่งเก้า หนึ่งสองแปดเก้า ที่ฉันจะ เน้นให้ วัดใจ หนึ่งสองแปดเก้า หนึ่งสอง หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองแปดสองเก้า แปดเก้า หนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้า หนึ่งแปดเก้า สองแปดเก้า เบิ้ลหาม หนึ่งสองสอง หนึ่งแปดแปด หนึ่งเก้าเก้า สองแปดแปดสองเก้าเก้า แปดเก้าเก้า เม็ดเดียว หนึ่งเก้าเก้า เม็ดเดียว หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้า เก้าหนึ่งหนึ่ง กันเบิ้ลในแถวนะคะ เดี๋ยวจะเลือกให้ เดี๋ยวจะเน้นให้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อันนี้เป็นตัวเด่น พันหนึ่ง สามหกหก ที่ฉันจะจับให้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาตัวกันอย่าเพิ่งเอาตัวกัน เก้าสามสอง เก้าสามสองอันนี้คือวัดใจสองเก้านะคะ วัดใจสองเก้าสามสองเก้านะคะ วัดใจแปดสองก็จะเป็น แปดสองหนึ่งหนึ่งสองแปด เก้าสามสอง เก้า หกแปด เก้าหกแปด ศูนย์เก้าสาม หนึ่งสามแปด แปดหนึ่งศูนย์ เก้าหกแปดศูนย์เก้าสาม หนึ่งสามแปด แปดหนึ่งศูนย์ ศูนย์สามสอง หกสามสอง หกหนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งหนึ่ง โอเค สามหกหก สามหกหกก็สามสามหกด้วยนะคะ สามหกหกต้องสามสามหกด้วยนะ เก้าศูนย์ หก โอเค เยอะ เยอะ ส่วนตัวกัน ส่วนตัวกัน ตัวเด่นที่ฉันเอา ตัวนี้ อยู่ในชุดวัดใจเลยนะคะหนึ่งสองแปด หนึ่งสองแปดอยู่ในชุดวัดใจเลย แต่เม็ดเดียวคือหนึ่งเก้าเก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแปด ตัวนี้หนึ่งแปด เก้าสาม ตัวนี้เก้าสองอยู่ในชุดวัดใจ โอเค ทีนี้ ทีนี้ตัวกันดิฉัน ดิฉันอยากจะกันลากหนึ่งเก้านะคะ ลากหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ ก็อยู่ในเด่นหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าสาม กัน หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าห้า เก้าสามหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าแปด เด่น หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้า คิดอะไรไม่ออกบอกหนึ่งเก้าหนึ่ง นะคะเคยมาซ้ำ เคยมาซ้ำ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้า เคยมาหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้า สองครั้งแบบนี้ แบบนี้สองครั้งเลยนะคะ และตัวนี้ มาซ้ำถึงสองครั้ง เก้าหนึ่งสามหนึ่งแปดมาแบบนี้สองครั้ง ตัวนี้ก็มาแบบนี้สองครั้ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้า นะคะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้านี่มาสองครั้ง ตัวนี้ แล้วก็ เก้าหนึ่งสามหนึ่งแปดนี่ มาสองครั้ง มาแบบนี้เลยนะ ตัวที่มามากที่สุด มาบ่อยที่สุดคือตัวนี้หนึ่งเก้าสาม นะ หนึ่งเก้าสามมีประมาณเจ็ดครั้ง หนึ่งเก้าสองนี่ประมาณ ห้าครั้ง ในรอบ หนึ่งปี เพราะฉะนั้นให้หนึ่งสองเก้าไว้ด้วยเพราะเขาอยู่ในชุด เด่นนะคะ อยู่ในวัดใจนะคะ หนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้านี่อยู่ในวัดใจนะ ถามว่าพวกนี้เคยมาไหม เคยมานะ เดี๋ยวชุดกันอยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นชุดเด่น หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าหกจับหนึ่งเก้าในนี้ค่ะ หนึ่งเก้าศูนย์เคยมาหนึ่งเก้าหกเคยมา แต่ถามว่าหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าห้าเคยมาไหมเขาจะมาในฮานอยปกตินะคะ ในฮานอยปกติจะมีเลขตัวอื่นที่ที่ไม่มีในวินนี้ มาเกี่ยวข้องนะคะอย่างเช่นหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าห้าและหนึ่งเก้าเจ็ด นะคะ ตอนนี้ให้กันไว้สามตัวนี้ ส่วนส่วนหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้าเก้าเขาอยู่ในวินอยู่แล้ว อ่าดิฉันก็จะให้ เพียงเท่านี้ นะคะ ก็คงจะให้เพียงเท่านี้ ก็ลากหนึ่งเก้าก็แล้วกันถ้า ถ้ายุ่งยากนะ ส่วน ลืมลืม ดิฉันต้องวงให้ ดิฉันต้องวงให้ตัวที่เคยมา บ่อยๆหกศูนย์ สองสาม ศูนย์สามนี่มาซ้ำในวันเดียวกันถึงสองครั้ง นะคะ ศูนย์สาม ศูนย์สาม สองหนึ่งอันนี้เด่นอยู่แล้ว หกสอง หกแปด เก้าสาม ตัวเนี้ยศูนย์เก้าสามเนี่ย เก้าสาม สามแปด ศูนย์ศูนย์ ปกติ หนึ่งหนึ่ง วี ไอ พี ปกติกับ วี ไอ พี กันศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สามศูนย์แปดเก้า สองแปดนี่วัดใจ หนึ่งสองแปด หนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งศูนย์ ศูนย์สามสอง สามสอง สองครั้ง เก้าสาม เก้าสาม สามสอง แปดศูนย์ และหนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หกหกนี่มาพิเศษนะ สามหกหก หกหกนะพิเศษ เด่นหนึ่งกับเก้าเก้าเก้านี่ก็เคยมาในฮานอย ปกติ หนึ่งเก้าเก้า เพราะฉะนั้น น่าจะวันนี้วันเสาร์น่าจะเบิ้ลนะคะ เก้าเก้า ดิฉันก็ใช้เวลานานแล้ว นานมากวันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ